เอาละครับคุณผู้ชมในคลิปนี้มีวัตถุมงคลมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันหนึ่งรุ่นครับเป็นเหรียญเนื้อกะไหล่ทองหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัว สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับเป็นเหรียญเสาห้า ทรงไข่ครับด้านหน้าของเหรียญก็มีคำว่าหลวงพ่อขอมอยู่ทางด้านซ้าย ส่วนทางด้านขวามีคำว่าสุพรรณบุรีไม่มีบอกชื่อวัด ตรงกลางจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อขอมยืนตรงครับ ใบหน้าของเหรียญนี้ครับมีลักษณะแบบนี้นะครับใบหน้าของหลวงพ่อขอม มีบล็อกที่นิยมนะครับรุ่นนี้บล็อกที่นิยมก็จะ มีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นิยมเล่นหากันครับ เหรียญนี้ผมได้มาจากวัดไผ่โรงวัวโดยตรงครับ เมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในราคา สองร้อย บาท เป็นวัตถุมงคลที่เหลือตกค้างยังไม่ผ่านการบูชานะครับ แท้ทันหลวงพ่อขอมปลุกเสกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เลยนะครับก็เป็นเป็นระยะเวลาประมาณ ห้าสิบ กว่าปีมาแล้ว วัตถุมงคลรุ่นนี้ ยังมีเหลือตกค้างอยู่ครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะมีคำว่าเสาห้า และก็ตัวอักษร สามตัวครับเป็นการระลึกถึง พระรัตนตรัย เป็นวัตถุมงคลที่ยังเหลือตกค้างจากปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ยังไม่หมดไปจากวัดครับ ท่านใดที่สนใจ หรือกำลังมองหาวัตถุมงคลที่แท้ทันหลวงพ่อขอม ก็อยากจะแนะนำรุ่นนี้เอาไว้อีกสักรุ่นนะครับ ราคาก็ไม่ไม่สูงด้วยนะครับ สองร้อย บาทจากวัด ถ้ามีโอกาสไปที่วัดไผ่โรงวัวก็ลองแวะเข้าไปที่ตู้วัตถุมงคล และลองถามเจ้าหน้าที่นะครับ น่าจะยังมีเหลืออยู่นะครับในตอนนี้ สำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ